สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับนี่ครับหมาสีเหลืองนี่สีม่วงครับ แล้วก็ไทรเซราทอปส์แล้วก็ไก่ตัวนี้นี่ไหนเปิดไก่ดูสิอ่าเต้นครับ โอ้อ่าวันนี้เราจะมารีวิวนะครับนี่เดี๋ยวดูกันเลยนะครับนี่ตัวนี้เป็นอะไรนะครับคิงคองครับตัวใหญ่ครับตัวนี้นี่ใหญ่มากนะครับนี่คิงคองตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตามีไฟนะครับ โอ้น่ากลัวมากนะครับ นี่ นี่มีเสียงด้วยนะเนี่ยมีถ่านครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยนะครับ เปิดดูกันเลย นี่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 อ่า นี่คิงคองของเรานะครับนี่ตัวใหญ่มากตัวนี้น่ากลัวจริงๆ นี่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 มาเดี๋ยวมาตรงนี้กันดีกว่าเอ้นะครับเอ้มีถ่านนะครับ เดี๋ยวเปิดถ่านดูก่อนนะครับอ้าวมีถ่านสามก้อนตัวนี้ใส่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เดี๋ยวเราจะลองเปิดดูนะครับเอาโอ้โอ้เดินน่ากลัวมากเลยเนี่ยโอ้โหเจ้าคิงคองตัวนี้น่ากลัวจริงๆนะครับเน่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 เดินเลยเดินเลยเดินเลยเอาเอาเอาโอ้เดินเลยนะครับโอ้โอ้น่ากลัวจริงๆครับอ่าให้มันมาเดินกับหมาดิครับเอาหมามาเดินเป็นเพื่อนมันสิเอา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 หมากัดมันดิโอ้มันสู้กับหมาใหญ่เลยนะครับ โอ้โอ้โอ้ฟัดกันใหญ่เลยครับฟัดกันใหญ่เลยเอาเอาโอ้นี่น่ากลัวจริงๆให้มันเดินไปฝั่งนู้นหน่อยครับเดินไปฝั่งกลับไปฝั่งนู้นหน่อยโอ้โหอ่าเดินวนไปวนมาเลยนะครับนี่อ่าก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย